สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งนะครับ เข้ามาทำการปรับปรุงแก้ไขในหลายๆส่วนนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละส่วนนะครับ ไล่ตั้งแต่ต้นคอเลย อันนี้คือ nut นะครับทำการแก้ไขให้ใหม่ละ ทาง shop เปลี่ยน fret นะครับ fret คือตัวนี้นะครับไอตัวที่คั่นโน้ตเนี่ยทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มองจะมองไม่ออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น fret เบอร์เดียวกัน เปลี่ยน fret ปรับหน้า fret ให้ใหม่ทำ crown fret ให้ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ fingerboard สวย fret สวยนะครับ เต็มเป๊ะเลย เต็มมาจนถึงท้ายคอ แต่ท้ายคอไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็น fret เดิม แต่ทำความสะอาด แล้วก็ทำการ conditioner ให้มันทำให้มันดูสมบูรณ์ดูดีมากขึ้นนะครับ แต่กีตาร์เป็นกีตาร์ใช้งานนะครับ ก็ต้องมีร่องรอยตามสภาพนิดหนึ่ง แต่น่าแปลกนะครับ เซตแล้วเสียงดีมาก เซตแล้วเสียงเต็มขึ้นเยอะเลย เพราะเดิมที action เขาสูงมาก แล้วก็พอ action สูงเนี่ย โน้ตมันเพี้ยน แล้วเล่นก็เล่นยากนะครับ แต่ตอนนี้ action คือแบบทำให้คือแบบดีแล้วนะครับ ชุดสายบนนะครับ หก อี อันนี้ดึงสายเบอร์ สิบเอ็ด ดึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เป็น action ที่เล่นดีมากเลย หนึ่ง อี ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับ เป็น action ที่โอเคเลย คอด้านหลังขัดเคลือบเลยนะครับ ผมขัดเคลือบให้ใหม่ เคลือบเป็นแลกเกอร์ด้าน แต่ยังใช้สีที่เป็นสีเดิมนะครับ ชุดสีเดิม สี base ที่เป็นสีเดิม เพราะฉะนั้น feel การเล่นจะดีขึ้นนะครับ ส่วนสะพานสาย ตัวนี้คือสะพานสายนะครับ กีตาร์ bridge ทำการปาดปาดสะพานนะครับ แล้วก็ทำการยิง pin ล็อกสะพานไว้ เนื่องจากสะพานตัวนี้มันทำท่าจะยกตัว ตอนนี้ก็ทำการยิง pin ล็อกให้ มันจะไม่ยกแล้วนะครับ มันจะมีรอยแต่มีนิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆ แต่ว่า pin อ่ะเขาล็อกสะพานอยู่ ตัว pin นะครับล็อกสะพานอยู่ พวกนี้มันเป็นเงาสะท้อนนะครับ เนี่ยเงาสะท้อนขึ้นมา แต่ของจริงมันดูกลมกลืนนะครับ มันจะดูกลืนกันเข้าไปเลย มองมองไม่ออกแล้วครับทำการเดินร่องสะพานให้ใหม่ ปาดสะพานลงยิงยิง pin ล็อกสะพานนะครับ ไม่ได้รื้อ ตัวนี้ติด acoustic preamp ให้ใหม่ เป็นของ Fishman กีตาร์จะเล่นดี เสียงดีมากขึ้น ทำงานง่ายมากขึ้นนะครับ แจ็คที่ออก อยู่นี่นะครับ Fishman อยู่นี่ แล้วก็ของเดิมเป็น เค เอ็น เค เราเลยไม่รื้อนะครับ ผมย้ายแจ็คมาออกตอนนี้ ทำให้มันเป็นระบบสเตอริโอ ถ้ามีแอมป์สองตู้ หรือเล่นกับระบบเครื่องเสียงชุดใหญ่ เล่นระบบ พี เอ ใหญ่เนี่ย สามารถวางให้มันเป็นสเตอริโอได้นะครับ เสียบแอมป์สองตู้ แล้วก็ตัวหนึ่ง pan ซ้ายตัวหนึ่ง pan ขวา หรืออันนึงก็วิ่งเข้า ดี ไอ ไปสอง สองก้อนนะครับ หรืออันนึงเข้า ดี ไอ อันนึงเข้าแอมป์แล้วก็ pan ซ้าย pan ขวา เป็นระบบสเตอริโอได้นะครับ เดินร่องสะพานสายทำองศาทำอะไรให้หมดนะครับ ติด preamp ให้ กีตาร์เล่นดีแล้วนะครับ สมบูรณ์มากแล้วกีตาร์ตัวนี้ ก็ถือว่า สำเร็จนะครับ งานยากมาก เพราะมันงานมันงานมันลิงก์กันนะครับ มันลิงก์กันอยู่ งาน fret ไปลิงก์งานคอ งานคอไปลิงก์งาน preamp หลาย ๆ ส่วนนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขให้ ทุกจุดแล้วนะครับ กีตาร์ตัวนี้สามารถกลับไปใช้งานได้แบบ สบายใจเลยนะครับ เสียงดีขึ้นกว่าเดิม น่าจะ เกิน สาม เท่าตัวนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยติดปิกอัพเป็นแบบ passive passive คือไม่ใส่ฐานนะครับ ติดเป็นแบบแปะ เป็นเขาเรียกแบบ transducer นะครับ เป็นแผ่นกลมๆ อยู่ใต้เนี้ย ผมมุดเข้าไปดูแล้วผมก็เลยไม่ทำการรื้อนะครับ เพราะถ้ารื้อออกคือเสียนะครับ ถ้ารื้อออก preamp เดิมจะเสีย เพราะฉะนั้นเราไม่รื้อนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปเลย เพิ่มฟังก์ชันให้เขา ก็เป็นกลายว่ากีตาร์ตัวนี้มี ทั้ง passive และ active อยู่ในตัวเดียวกันไฮบริดไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ